สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear Greed Index สี่สิบแปด จากวันนี้ สี่สิบเจ็ด ตื่นเช้ามาวันนี้ ทุกสื่อข่าวเศรษฐกิจ ทุกชาติทุกภาษา พาดหัวข่าวเหมือนกัน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปลดหนึ่งในคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวนะลุงทรัมป์จะปลดใครจะแต่งตั้งใครเนี่ย นักลงทุนคริปโตตามดำไม่น่าจะเกี่ยวข้อง แต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเราเยอะมาก เพราะอะไร คนที่จะปลดหรือคนที่บางสื่อข่าวเขียนว่าปลดแล้วเนี่ย ชื่อดร Lisa Cook เธอเป็นหนึ่งใน Fed Governor หนึ่งในคนที่โหวตให้ธนาคารกลางคงดอกเบี้ยนะเพราะนั้นถ้าเธอถูกปลดคนใหม่เข้ามาคนที่ลุงทรัมป์แต่งตั้ง แน่นอนโอกาสที่จะโหวตให้ลดดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ไฮไลท์คืออะไรไฮไลท์คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ยังไม่เคยมีประธานาธิบดีคนไหน ไล่ออกประธานเฟดหรือหนึ่งในคณะกรรมการ เคยมีความพยายาม แต่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะสองคือคุณ Lisa Cook เนี่ย เธอเป็นสตรีผิวดำคนแรกในสหรัฐอเมริกา ที่ดำรงตำแหน่ง Fed Governor เธอจบ พี เอช ดี จากเบิร์กลีย์ด้านเศรษฐศาสตร์ เคยสอนที่ Harvard เคยสอนที่ Michigan University เธอคือสัญลักษณ์ความสำเร็จของคนผิวดำสหรัฐอเมริกานะการไล่เธอออกเนี่ย เราอาจจะมองว่า เฮ้ย มันเป็นการกระทำความผิดถูกไล่ออกแล้วไง แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เรื่องนี้เป็นประเด็นแน่นอนนะครับ ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่เธอถูกกล่าวหา เล่าคร่าวๆเนี่ย ในสหรัฐอเมริกา เวลาเรายื่นแอปพลิเคชันกู้บ้าน ถ้านี่เป็นบ้านหลังแรก หรือเป็นบ้านหลังหลักของเราว่าเราจะใช้ซุกหัวนอนอยู่อาศัยแบบใช้จริงๆเนี่ย เขาเรียกว่า primary residence นะ primary residence หนึ่งเลย วงเงินในการกู้ยืมเยอะกว่า สองคือดอกเบี้ยถูกกว่า สามคือไฮไลท์การลดหย่อนภาษีที่มากกว่านะมากกว่าหลังที่สองหลังที่สามนะครับ ทีนี้คุณลิซ่าเนี่ย แกก็กู้ซื้อบ้านที่รัฐมิชิแกน และแกเขียนในแอปพลิเคชันว่านี่เป็น primary residence เป็นบ้านหลักของเธอ เสร็จปุ๊บ ไม่นานหลังจากนั้น เธอไปกู้ซื้อบ้านที่จอร์เจีย แล้วก็เขียนในแอปพลิเคชันว่า นี่เป็นบ้านหลังหลักของเธอนะครับ ซึ่งในสหรัฐอเมริกากฎหมายระบุไว้แล้ว คุณมีบ้านหลังหลักได้หลังเดียว มี primary residence ได้ที่เดียว แต่เธอมีสองที่ ล่าสุดลุงทรัมป์ในจดหมายเนี่ยลุงทรัมป์เขียนประมาณว่า คุณเป็นผู้ทรงเกียรติของธนาคารกลางนะเป็นตำแหน่ง ถือว่าสำคัญมากในประเทศ แต่การกระทำแบบนี้ถือเป็นการกระทำความผิดเชิงคดีอาญา นะควรจะถูกไล่ออกหรือ ในจดหมายนี่ลุงทรัมป์บอกว่าผมขอปลดเธอนะบัดนาว นะครับ ทีนี้ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ประธานาธิบดีมีสิทธิ์แต่งตั้ง ผู้ว่าการธนาคารกลางแต่งตั้งประธานธนาคารกลาง แต่ไม่มีสิทธิ์ไล่ออกเพื่อนๆ ทำได้อย่างเดียวคือเสนอให้ออก นะถึงแม้ลุงทรัมป์จะเขียนจดหมายว่าไล่เธอออกเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็น gray area มันเป็น คือในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนว่า จะต้องมีพฤติกรรมแบบผิดจริงๆถึงจะไล่ออกได้ นะทีนี้ไอ้พฤติกรรมที่ผิดจริงๆหรือที่เรียกว่า causes เนี่ย มันก็มีการ ตีความรัฐธรรมนูญต่างกัน นะต่างกันทั้ง นักกฎหมายที่เป็นนักกฎหมายฝั่งเดโมแครตอาจจะมองว่า กระบวนการยุติธรรมยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ย จะมาไล่เธอออกไม่ได้ นะฝั่งรีพับลิกันจะมองว่า เฮ้ยเธอผิดไล่เธอออกทันที และก็แน่นอนนักกฎหมายทั่วไปเนี่ยก็ยังตีความไม่ตรงกันนะตอนนี้เริ่มมีหลายสื่อข่าวดึงนักกฎหมายมาว่าเฮ้ยประธานาธิบดีมีสิทธิ์หรือเปล่าหรือไม่มีสิทธิ์ นะครับ มันเป็นเรื่องที่ ต้องดีเบตกันไปนาน ลิซ่า จะผิดหรือไม่ผิด อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะลิซ่าจะไล่ออกจะลาออกเองแล้วไปทำงาน เค เอฟ ซี เราไม่สนเราสนอย่างเดียวขอให้ Dogecoin ขึ้น นะ แต่ประเด็นคืออะไรเพื่อนๆประเด็นคือ ถ้าลิซ่าถูกไล่ออกจริงๆเนี่ย นะหรือ พรุ่งนี้มีข่าวว่าโอเคเธอปลดแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า confidence crisis หรือ asset confidence crisis ความเชื่อมั่นใน สินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหุ้นสหรัฐอเมริกาเพราะอะไร พวกเราชาวบ้านตามดำเราอาจจะไม่สน แต่สถาบันการเงินโดยเฉพาะสถาบันการเงินต่างประเทศ ที่ใส่เงินเข้าไป พันล้านหมื่นล้านในสหรัฐอเมริกาซื้อหุ้นสหรัฐอเมริกาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาประเทศที่ถือพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาจะมองว่าเดี๋ยวก่อนนะ อำนาจฝ่ายบริหารเข้ามาแทรกแซงธนาคารกลาง กฤษฎีกาของธนาคารกลางไม่มีความหมายแล้วเรื่องตลาดแรงงานเรื่องเงินเฟ้อ แค่ง่ายๆเลยประธานาธิบดีไล่คนนี้ออกคนนี้เข้ามาปุ๊บโหวตลดดอกเบี้ยจบ คนเดียว control ทุกอย่าง นั่นคือสิ่งที่หลายคนเป็นห่วง นั่นคือ confidence crisis นะความเชื่อมั่นที่ลดลง ถ้ามันเกิดขึ้น ผลกระทบ อาจจะหมายถึงการเทหุ้น การเทพันธบัตรรัฐบาล อาจจะเกิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ได้ ไม่มีใครรู้ นะครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า developing story เป็นเรื่องที่ต้องติดตามรายชั่วโมง ในวิกิพีเดียเนี่ย มันไม่ได้เขียนว่า เธอออกแล้ว มันเขียนว่า disputed disputed คือ ยังเป็นข้อครหา ยังเธอเนี่ยอาจจะออกมาโต้แย้งก็ได้ นะครับ อ ตอนแรกเนี่ยลุงทรัมป์จะให้ลุงเจริญไล่เธอออก ซึ่งลุงเจริญเองก็ไม่มีอำนาจ นะ คือ การแบ่งอำนาจในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ข้อดีคือ ถึงแม้ประธานาธิบดีจะเขียนว่าผมสั่งปลดเธอฟ้าผ่าวันนี้ แต่เธออาจจะยังอยู่ก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าเธอต้องแบบแพ็คกระเป๋าแล้วเดินออกมาเลย นะครับ ก็อย่างที่เรียนดูกันต่อไปทั่วโลกจับตาข่าวนี้ ไม่มากก็น้อยกระทบตลาดคริปโต ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เพื่อนๆที่ตามข่าวนี้คิดยังไงมองไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้ Fed ขยับบอสตาร์ซัพพลายเชนรู้นานแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป